ใครจะพูดยังไงก็รักเธอก็รัก โอ้ใจเอ๋ยทำไม
สวัสดีครับผมอาจารย์เอ็มนะฮะหรือว่าเอ็มอะลาดินนะครับเอ็ม Mmojohito เองนะครับวันนี้จะมาสอนเพลง ดึงดันนะครับของ COCKTAIL นะครับท่อนโซโล่นะครับที่ขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับก็เล่นให้ดูแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่า เล่นยังไงบ้างนะครับจะมีสองท่อนนะครับสองท่อนนะครับท่อนแรกจะเป็นท่อนที่ก่อนเข้าโซโล่หลักนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสอนท่อนโซโล่หลักด้วยนะฮะ โอเคครับเรามาดูกันเลยนะฮะ ผมเล่นให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ ก็จะมีการอุบสายในสายที่สี่และสายที่ห้านะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่อุบจะเป็นเสียงนี้ อ่ามันจะออกเป็นเสียงตรงๆด้านๆหน่อยมันจะไม่เพราะนะฮะถ้าเกิดอุบแล้วมันจะเกิดความแบบอ่า แข็งแรงหน่อยนะครับเท่ๆหน่อย เห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอเค ผมจะสอนอ่า เป็นแต่ละท่อนแต่ละท่อนไปนะครับ อ่าแล้วก็ เห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะการเล่นแบบอ่าไล่แบบคล้ายๆ sequence นะครับ แล้วก็ จับมารวมกันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าลูกนี้จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ แล้วก็เกี่ยว พอถึงตรงนี้นะครับให้เล่นแบบนี้นะครับ ดีดดีดดีด เกี่ยวเกี่ยวดีด เห็นไหมฮะ ดีดดีดดีด เกี่ยวเกี่ยวดีดเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ช้าๆนะครับ เอาใหม่นะฮะ อ่าฮะจะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาท่อนหลักเลย โซโล่หลักเลยนะครับตรงกลางเลยนะฮะ เล่นให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ อ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสองท่อนนะครับท่อนแรกท่อนนี้ก่อน ช้าๆนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีการเล่นคันโยกด้วยนะครับตรงระหว่างที่เราเล่นคันโยกเนี่ยเราต้องเล่นให้อ่าเราต้องอ่าเล่นคันโยกให้ไวขึ้นนะฮะแต่สำหรับคนที่ เพิ่งซ้อมเพิ่งฝึกนะครับก็เล่นจากช้าๆก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูจากแบบช้าๆนะครับ พอเรามาถึงตรงโน้ตนี้นะครับ เราหยิบเราหยิบ รีบหยิบคันโยกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเล่นคันโยกแล้วก็แตะฮาร์โมนิกไปที่ช่องที่ห้าสายที่สามครับ แล้วก็โยกไป กดลงก่อน อ่าเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะพอมาโน้ตนี้นะครับเราหยิบคันโยกขึ้นมา ช้าๆเลยนะครับ อ่าโอเคคราวนี้เราจะมาท่อนต่อไปนะครับเป็นการดันสายนะครับเล่นให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ อ่าอันนี้อีกคืออีกท่อนหนึ่งคือท่อนที่สองของอ่าโซโล่หลักนะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กดไปที่ช่องที่สิบห้าสายที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สไลด์ไปที่ช่องที่ยี่สิบสอง อ่าให้มันเป็น sound ให้มันเป็นเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็สั่นสายนะครับให้เกิดสำเนียงนะครับ แล้วก็เป็น อ่าให้สังเกตมือขวาแล้วก็นิ้วที่ผมเล่นด้วยนะครับ ให้ดูนิ้วแล้วก็ให้ดูมือขวาด้วยว่าดีดกี่ทีดีดกี่ครั้งเล่น hammer on pull off ยังไงบ้างนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าที่สอนแบบนี้ก็จะได้ให้ทุกคนได้ฟังจากหูแล้วได้จินตนาการว่าตัวเองเล่นถูกหรือเปล่านะครับก็เป็นการฝึกตัวเองได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อ่าเห็นไหมฮะโอเค แล้วก็เล่นเป็นคู่สายนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเล่นตรงนี้ให้ให้ฟังก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับคราวนี้จะมามาเป็นคู่สายเล่นอ่าเมโลดี้แบบนี้นะครับ สไลด์มาช่องที่สิบเจ็ดสายที่สองกับสายที่หนึ่งนะฮะ เล่นให้ดูก่อนนะครับ นะฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับช้าๆนะครับ ช่องที่ สิบเจ็ดนะครับ ไปช่องที่สิบห้า สไลด์ไปที่ช่องที่สิบห้านะครับ แล้วก็สไลด์ไปที่ช่องที่สิบสอง แล้วก็สไลด์กลับมาที่ช่องที่สิบห้าเหมือนเดิมแต่ดีดสองที แล้วก็กลับไปที่ช่องที่สิบสอง แล้วก็ช่องที่สิบ ช่องที่เจ็ด พอช่องที่ ช่องช่องที่เจ็ดมาช่องที่สิบเนี่ยนะฮะให้เป็นสำอ่าให้เป็นสำเนียงแบบนี้นะครับ นะฮะแล้วก็เขย่านิดนึงนะฮะ สั่นสายนิดนึง แล้วก็มาท่อนอ่า pentatonic นะครับ ช้าๆนะครับ ถ้าเล่นเร็วๆจะเป็นอย่างนี้ อ่ะสุดท้ายนะครับ อ่ะช้าๆนะครับท่อนนี้นะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ อ่าถ้าเล่นเร็วๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะใช้วิธีการสนับอ่าลักษณะคือการอ่า เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเฟสนะครับประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ จะเปลี่ยนค่อนข้างไวนิดนึงถ้าเกิดเราเล่นตามแผ่นนะฮะ อ่าลูกสุดท้ายนะครับ สไลด์มานะครับ แล้วก็ใช้คันโยก ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับเพลงดึงดันนะครับของ Cocktail นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกกันนะครับนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ที่แกะมาที่ฟังมาก็รู้สึกว่าจะเล่นประมาณนี้นะครับถ้าถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆนะครับให้ชมกันนะครับสำหรับเพลงที่ ใครอยากจะใครอยากจะให้สอนเพลงอะไรนะครับบอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลยนะครับต่อไปนะครับก็ฝากช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันนะครับกับอาจารย์เอ็มนะครับหรือว่าเอ็มอลาดินเอ็ม Mmojohito นะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายชาวร็อก